สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์พาชมรถมือสองคลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมนะคะ ในส่วนของรถเก๋งใหญ่กันบ้างค่ะ พี่ๆค่ะใครที่กำลังมองหานะ เดี๋ยวคลิปนี้จะพารับชมกันค่ะ ว่ามีรถรุ่นไหนคันไหนนะคะ เพราะว่าก็สลับเนาะน้ำหนึ่งจะถ่ายให้รับชมกันเรื่อยๆค่ะ สลับกันเนาะบางทีก็จะมีเป็นรถเดี่ยวๆกันบ้าง แล้วก็บางทีก็จะถ่ายรวมแบบนี้เนาะเผื่อจะได้เห็นหลายๆคันชอบคันไหนแคปหน้าจอนะคะ ทักมาหาน้ำหนึ่งได้ที่ 0961984963 ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไล่ดูกันนะ ว่าอันนี้คือที่น้ำหนึ่งรีวิวนะตอนนี้เนาะก็อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ อยู่ถนนเสรีไทย 68 แยกที่ 1 กรุงเทพนะคะ แถวมีนบุรีนั่นเอง ถ้ามาไม่ถูกก็ยกหูโทรหาน้ำหนึ่งได้เลยหรือว่าแอดไลน์นะคะ แอดเบอร์นี้ได้นะคะ 0961984963 ทักมาหาน้ำหนึ่งได้เลย ถ้าทักมาน้ำหนึ่งเงียบไปแสดงว่าไม่เห็นนะถ้าทักมาน้ำหนึ่งเงียบไปแสดงว่าไม่เห็นพี่ขายกหูโทรหาได้นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวจะพาดูนะคะในส่วนของด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะตัวนี้จะเป็นโซนนะจะมีแถวด้านหน้าและด้านหลังเดี๋ยวพารับชมไปกันทีละคันนะคะ คลิปนี้พาดูเก๋งด้านใหญ่นะเก๋งใหญ่เก๋งด้านใหญ่เก๋งใหญ่กันนะคะอ่ะเดี๋ยวพามารับชมในส่วนของ Accord นี่2คันนี้สีเหมือนกันเลยนะมาดู Accord 2 คันนี้ค่ะเดี๋ยวมาเริ่มจากคันแรกกันก่อนพี่ขาตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Honda Accord 2.0 Hybrid 879,000 ปี 2019 ไมล์ 63,000 โล เป็นตัว Hybrid ค่ะ 879,000 ก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 15,000 คันนี้ผ่อนอยู่ที่ 15,000 นะคะก็จะได้เลขทะเบียน2ตัวค่ะ3ตัวทั้ง2คันนะอันนี้ทะเบียน714พี่ขา Accord นะคะภายในเขาจะดูสปอร์ตนะคะแล้วก็ด้านหลังนะคะ ดูเป็นแบบทรงคูเป้นะคะนี่ค่ะลาดลงมานะถ้าเทียบถ้าให้ดูแบบนี้นะถ้าเทียบนะเห็นไหมตูด Camry เขาจะสูงกว่านะคะตัวนี้ก็จะได้เป็น shark fin นะคะนี่เสารับสัญญาณแบบ shark fin แบบครีบฉลามนะคะแต่ถ้าเป็นตัว Camry นะคะเขาจะไม่ได้มีแบบเสารับสัญญาณนะคะเขาจะแบบเก็บไว้ด้านหลังนะนี่แต่ว่าตัว Accord เขาจะมีในเรื่องของความแตกต่างเดี๋ยวพาไปดูทีละรุ่นเดี๋ยววันนี้พาไล่ดูเลยพารับชม2รุ่นทั้ง Accord แล้วก็ Camry ค่ะสนใจรถรุ่นไหนคันไหนนะคะก็ทักมาได้พี่ขา Accord ตัวนี้นะก็จะได้แอร์หลังค่ะได้เป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตนะตัวในความรู้สึกของน้ำหนึ่งนะตัวAccord เขาจะดูสปอร์ตมากกว่านะคะนี่ คันนี้นะคะราคาก็จะอยู่ที่ เป็น 2.0 นะ 879,000 นะคะดูคอนโซลด้านหน้า อ่ะนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะคะคู่มือมาอยู่ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเปิดด้านนี้ให้ดูนี่ค่ะ นี่ใส่คู่มือไป คู่มือออกมาด้านนอกอ่ะ แล้วก็คอนโซลกลางนี่ เบาะนะคะ เบาะทรงสปอร์ตเลยเบาะเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ เบาะจะไม่เหมือนกันอ่ะให้ดูด้านหลังอีกหนึ่งรอบนี่ค่ะ อันนี้คือ Honda Accord สันเหลี่ยมคมค่ะ ด้านท้ายได้เซ็นเซอร์นะคะ มาดูคันนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดู Camry ด้านหลัง เดี๋ยวพาดู Accord ด้านหน้ากันก่อน ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Honda Accord ภาษีพรบเรามีการต่อให้ ตัวนี้ 859,000 เป็นปี 19 ไมล์120,000นะคะ 2.0 ไฮบริด อันนี้ 859,000 อันนี้ 879,000 นะคะพี่ขา อ่ะดู นี่ เลขทะเบียน 605 ภายในเหมือนกันเลยค่ะนะคะ เป็นตัวไฮบริดเหมือนกัน นี่ค่ะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 14,000 ปลายๆคันนี้ 14,000 ปลายๆ 15,000 ต้นๆนะคะ อันนี้จะเป็นประมาณ 15,000 นะคะผ่อนอยู่ประมาณ 15,000 นี่ค่ะ เป็นตัว 2.0 นะคะอ่ะมาดูด้านหลังของ Camry กันบ้างนะคะ ด้านหลังนะจะเป็น Camry นะคะพี่ขาตัวนี้จะเป็นตัวไฮบริดเหมือนกัน แต่ว่า Camry เขาจะเป็น 2.5 นะ ถ้าเป็นตัวไฮบริดจะเป็น 2.5 859,000 ปี 19 ไมล์ 75,000 โล คันนี้ก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 15,000 ค่ะพี่ขาเป็นตัวไฮบริดเหมือนกันนะ เมื่อกี้พาดู Accord ไปแล้วใช่ไหม มาดูภายในของ Camry ค่ะ มาดูภายในของ Camry นี่ เบาะหนังนะคะ แต่เบาะหนังของ Camry นั้นเหมือนกับว่าเขาจะดูแบบ ดูหรู ดูหรูกว่า แต่ว่าถ้าเป็น Accord เขาจะดูสปอร์ตนะคะ พวงมาลัยฟังก์ชันซ้ายขวาเป็นปุ่ม Push Start เหมือนกัน อ่ะให้ดูคอนโซลด้านหน้า นี่ค่ะ ก็ใครสนใจรถรุ่นไหนคันไหนก็ทักมาได้เลยนะ อ่ะน้ำหนึ่งจะพาดูตัวนี้นะ แต่ว่า 2.0 เนี่ยเขาจะไม่ได้มีซันรูฟ ไม่ได้มีซันรูฟนะคะ แต่ว่าCamry เขามีซันรูฟให้นะคะ มีซันรูฟให้ ปี 2019 เหมือนกัน เป็นตัวไฮบริดเหมือนกัน ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเบนซินนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน เป็น 2.0G อันนี้ไม่มีซันรูฟค่ะ คันนี้ 719,000 719,000 ค่ะ ปี 2019 อ่ะ คันนี้ไม่ใช่ไฮบริดนะ คันเมื่อกี้เป็นไฮบริด มาดูภายในกันสักนิดหนึ่งอ่ะให้ดูด้านหลัง ให้ดูด้านหลัง ลากยาวมาด้านหลัง ลากยาวมาด้านหลัง นี่ค่ะ อ่ะ อันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน แต่ส่วนนี้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริด 859,000 ได้สลูปค่ะ ตัวนี้นะ เป็นตัว 2.5 ไฮบริด อ่ะ อันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน เป็นเบนซินล้วนนะคะ ไม่ได้เป็นไฮบริด นี่ค่ะ ก็ ถ้าใครสนใจนะคะ ของน้ำหนึ่งนะที่น้ำหนึ่งรีวิวนะ ก็จะมี แอคคอร์ด ที่เป็นไฮบริดแล้วก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินเหมือนกัน ตัวนี้ย้ำอีกหนึ่งครั้ง 719,000 อ่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ก่อนนะคะ ฝั่งนี้มีรถรุ่นไหนบ้าง มีรถอีกหนึ่งรุ่นค่ะ ตัวนี้จะเป็นโฉม Minor Change นะคะ เป็นโฉม Minor Change ของ Toyota Camry นะคะ คันนี้ 879,000 เป็นตัว 2.5 Sport ปี 2021 ตัวนี้นะคะ 119,000 นะ 119,000 ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 15,000 นะคะ ตัวนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 15,000 ค่ะนะคะ ทะเบียน 9414 เป็นตัวโฉม Minor Change ค่ะนะคะ เป็น Change ก่อนที่จะเป็นตัว All New Camry นะคะ อันนี้คือเป็นโฉม Minor Change นะ ปี 2021 เป็นตัวสปอร์ตเครื่อง เบนซินล้วนนะคะ Camry รุ่น Minor Change จะมีแต่แค่ 2.5 จะไม่มี 2.0 แต่ถ้าก่อนหน้านี้จะมี 2.0 นะคะ อันนี้จะเป็น 2.5 Sport แล้วก็จะเป็น 2.5 Hybrid แล้วก็เป็น Hybrid Premium นะ Safety นี่ค่ะ อ่ะ ตัวนี้ใครสนใจนะคะ 879,000 ตัวนี้ยังไม่ได้เป็นตัวท็อปนะ เป็นตัว 2.5 Sport ค่ะ พี่ค่ะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ แล้วก็มาเป็นคันนี้ คันนี้นะคะจะเป็นตัว เบนซินล้วนเหมือนกันปี 2021 แต่ตัวนี้เป็น 2.4 2.0G 789,000 ปี 2021 เอาตัวนี้ติดจองละมีป้ายจองอยู่ มาดูคันสีขาวกันบ้างค่ะพี่คะเดี๋ยวหนึ่งขอไล่ไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ เผื่อชอบทะเบียนไหนหรือว่าชอบรุ่นไหนคันไหนก็ทักมาได้ คันนี้ค่ะเป็นตัว Camry 2.5 Sport นะคะ ก็เป็นตัว Minor Change เป็นเครื่องยนต์เบนซินค่ะ ปี 21 เหมือนกัน แต่คันนี้ 899,000 ไมล์ 133,000 โลได้เป็นสีขาวค่ะพี่ขา ได้เป็นสีขาวนี่ด้านหน้าสีขาว Toyota Camry นะคะ มาดูภายในสักนิดหนึ่ง หน้าจอเปลี่ยนไปนะคะ นี่ สนใจก็ทักเข้ามาได้พี่ขา ตัวนี้นะเขาจะตัดฟังก์ชันมาหนึ่งอย่างนะ ตัวสปอร์ตปกติแล้วเขาจะมีMemory Seat นะคะ จะมี Memory Seat ตรงนี้ แต่ว่ารุ่นนี้เขาตัดฟังก์ชัน Memory Seat ไปนะคะ นี่เป็นปุ่ม Push Start พวงมาลัยนะคะ มีฟังก์ชันด้านซ้ายด้านขวา นี่ค่ะ แต่ว่าได้เพิ่มขึ้นมาก็คือเครื่อง 2.5 ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ 939,000 ตัวนี้ได้ปี 22 แต่ขอคนไม่ซีเรียสเลขไมล์นะ ได้ปีใหม่ แต่ว่าไมล์จะอยู่ที่ประมาณ 110,000 โล นี่ค่ะ สนใจก็ทักมานะคะ ตัวนี้ปี 22 ได้สีขาวนะคะ ได้สีขาวเป็น Toyota Camry อยากดูรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมก็ทักหาน้ำหนึ่งได้นะคะ พี่ๆค่ะทักหาน้ำหนึ่งได้เอามาดู Accord ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเบนซินล้วนเหมือนกัน แต่เป็นตัวเทอร์โบค่ะ เป็นเครื่อง 1.5 เทอร์โบนะ 1.5 เทอร์โบ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านจะบอกว่า Civic ก็มีที่เป็น 1.5 แต่ว่า Accord นี้ก็คือแรงม้าจะเยอะกว่า แล้วก็ได้ออปชันที่จะมากกว่า Civic ที่เป็น 1.5 เทอร์โบ คันนี้ 779,000 ปี 2019 ไมล์ 90,000 โลค่ะ ปี 2019 ไมล์ 90,000 โลนะคะ 779,000 ก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 13,000 นะคะ อยู่ประมาณนี้นี่ค่ะ เป็นตัวไฟหน้า Full LED นะคะ นี่ เป็นแบบ LED แบบครบ แล้วก็เบาะนะคะ ตัวรถถ้าเป็นสีดำหรือว่าเป็นสีน้ำตาล เบาะก็จะได้เป็นเบาะหนังนี่ค่ะ เบาะหนังเรียบตึงพวงมาลัยมีฟังก์ชันซ้ายขวา เป็นปุ่ม Push Start ค่ะ คอนโซลนี่สนใจก็ทักมาได้นะคะ พี่ๆขาเราก็มีทั้งตัวเครื่องยนต์ไฮบริดนะคะ เครื่องยนต์เบนซินล้วนหรือว่าจะเป็นตัวเทอร์โบนะคะ 779,000 นี่ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แบบว่าทรงสปอร์ตมากๆนะคะ มีที่เท้าแขนตรงกลางมีแอร์ด้านหลัง นี่ค่ะ สนใจก็ทักมาได้เลย ทรงสปอร์ตทรงคูเป้นะคะ มีตัวรับสัญญาณเป็นแบบ shark fin นะคะ ตัวนี้ 859,000 เป็นตัวไฮบริดค่ะ เป็นตัวไฮบริดปี 2020 นี่ อันนี้นะคะยังไม่ได้ minor change นะคะ จะแตกต่างกัน ถ้า change แล้วด้านหน้าเขาจะมีตัวนี้นะคะ นี่ ให้ดูแบบลงตัวมากยิ่งขึ้น คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 15,000ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 15,000นี่ค่ะจออาจจะต่างกันนะคะ ด้านหน้า แต่ว่าตัวนี้นะ เขาก็จะมี Memory Seat ให้ นี่ค่ะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ แล้วก็ได้เป็นปุ่มด้านหลังฝั่งคนขับด้วย มาดู Camry คันนี้ดีกว่า สีสวยมาก เป็นสีเทานะคะ สีเทา มันออกสีเทานะ ไม่ใช่สีบรอนซ์เงิน ตัวนี้เอาตัวนี้ติดจองเหรอ 999,000 เป็นตัวพรีเมียมปี 21 ว้าไม่เป็นไร ติดจองไปซะแล้วนะคะ มาดู Camry ด้านหลังกันบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น 2.0G นะคะ นี่ 2.0G ปี 2019 ไมล์ 82,000 โล 749,000 พี่ขา 749,000 รถทั้งหมดนี้นะคะ จะเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานค่ะ เป็นรถหน่วยงานข้อดีเราสามารถรู้แหล่งที่มาที่ไปนะคะ นี่ให้ดูหน้าจอ ตัวนี้ขนาดเป็น 2.0G นะ เขาจะมีตัว Memory Seat เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น Minor Change ค่ะ 2.5 ตัวสปอร์ตเขาจะตัดฟังก์ชันตรงนี้ออกนะคะ อ่ะ แต่ว่าได้เป็นเครื่อง 2.5 เพิ่มเข้ามา นี่ค่ะ สนใจก็ทักมาหาน้ำหนึ่งได้นะคะ รุ่น Minor Change จะมี 2.5 อย่างเดียวนะ ไม่มี 2.0 ตัวนี้เป็นตัว 2.0G ค่ะ อ่ะเขาก็ปรับเพิ่มขึ้นมาให้ลงตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ มาดูกันต่อค่ะพี่ๆค่ะ คันนี้ 749,000 2.0G ไมล์82,000 โลค่ะ มาดูคันนี้นะคะ เป็นตัว Camry Hybrid ตัวนี้เป็นตัว Hybrid อ่ะ คันนี้ค่าตัวอยู่ที่ 859,000 เป็นตัว Hybrid ปี 20 ไมล์140,000ค่ะ อ่ะ ก็ได้ซันรูฟเข้ามานะ ตัวนี้เป็นตัวสีดำ 859,000 และมาดูอีกคันหนึ่งคันสุดท้ายพี่ขา พามาดูคันนี้ อ่ะ ไม่สุดท้ายเดี๋ยวพาดูอีกคันหนึ่งสีดำ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวสีน้ำตาล สีน้ำตาลกาไฟตัวนี้นะคะ ตัวนี้919,000 2.5 Hybrid Premium ปี 2021 พี่ขา ตัวนี้จะไม่ใช่สีเทานะ จะเป็นแบบออกเป็นสีน้ำตาลนะคะ ไมล์130,000 919,000 นี่ เบาะนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนัง นี่สีครีม พวงมาลัยฟังก์ชันซ้ายขวา เป็นปุ่ม Push Start นี่คอนโซลด้านหน้า ใครสนใจคันนี้ก็ดู ตรงนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ พลาสติก ก็มี Memory Seat นะคะ ตัวนี้คือ Memory Seat คืออะไร ปรับเบาะค่ะพี่ขา นี่ กดปุ๊บเนี่ยเบาะเลื่อนเห็นไหม ก็คือตั้งใครมานั่งของเราเรารู้เลยนะคะ เราก็ปรับเบาะที่เราตั้งไว้ให้ นี่เห็นไหมดันขึ้นมา ถ้าระดับที่สองล่ะ เขาตั้งไว้แบบไหน นี่ ระดับที่สองคือเอนลงไปหน่อย เดินขึ้นหน้ามานิดนึง ยกสูงขึ้นไปอีก นี่ค่ะ ก็จะปรับให้พอดีกับเรานะคะ คันนี้นะคะ เป็นตัวไฮบริดนะพรีเมียมด้วย ปี 21 919,000 ค่าตัวอยู่ที่ 103,000ไม่ใช่ค่าตัวอยู่ที่ 919,000 เลขไมล์ 135,000 โลค่ะ เป็นตัว 2.5 ไฮบริดพรีเมียม สนใจคันนี้ก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะดูดิทะเบียนอะไร ให้ดูทะเบียน ทะเบียน 5325 ค่ะ นี่จะดูอย่างนี้ดูรู้เลยจะเป็นสีน้ำตาลนะคะมาดูอีกคันหนึ่งคันสุดท้ายค่ะ คันนี้ทะเบียน 7639 ตัวนี้เป็นโฉมปี 2017 นี่นะเป็นตัว 2017 รู้สึกว่าคันนี้ 559,000 559,000 นะพี่ขา อ๋อคันนี้ 599,000 599,000 ค่ะ ได้เป็นสีดำปี 2017 มาเปิดดูด้านในสักนิดนึง ตัวนี้ได้เป็นเบาะส้ม นี่ค่ะ ได้เป็นเบาะส้ม เบาะสีส้ม พวงมาลัยมีฟังก์ชันซ้ายขวามี cruise control ค่ะ สนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ นี่ อ่ะ หน้าจอดับเลย อันนี้รุ่นนี้ Memory Seat จะอยู่ตรงนี้นะคะ ใกล้ๆกับที่เปิดด้านใน ด้านในก็เป็นโครเมียม Camry ก็หรูหราอยู่แล้วนะคะ มีทั้ง Camry ทั้ง Accord ค่ะ สนใจคันไหนก็สามารถทักหาน้ำหนึ่งได้นะคะ 0961984963 เป็นตัว 2.5G นะคะ ปี 2017 ได้เซ็นเซอร์ถอยให้เรียบร้อยเลยอ่ะทั้งหมดนี้นะพี่ขาชอบรถรุ่นไหนคันไหนก็มีทยอยเข้ามาอีกนะ เพราะว่ายังไม่ได้ถ่ายรถพวกรถเข้าใหม่เลยที่เป็นตัว Camry กับ Accord สนใจก็ทักมาได้ที่ 0961984963 ค่ะ พี่ๆค่ะเอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็น้ำหนึ่งก็จะมีรีวิวแบบว่าเดี่ยวบ้างนะคะ พาดูทุกซอกทุกมุมของรถ แล้วก็จะถ่ายรวมๆแบบนี้ค่ะนะคะ ก็อาจจะแบบบอกแค่ราคากับเลขไมล์บ้างนะคะออปชันต่างๆ ก็มีบ้าง แต่ถ้าอยากแบบว่ารู้ในเรื่องของออปชันต่างๆ เพิ่มเติมก็ทักมาได้เลย 0961984963 ค่ะ เอาละค่ะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถสไลด์จัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้ สนใจทักมาคลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ